สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำหมกปลาซิวเนาะ วันนี้เราได้ปลาซิวมาเนี่ยนิดหนึ่งนี่ ไม่รู้จะทำอะไรกิน ลองหมก แล้วก็เอาไปปิ้งเนาะ มาดูว่าเราต้องเตรียมอะไร ก็จะมีพริก อันนี้พริกแดง กระเทียม หอม กระเทียม อันนี้เราจะเอาไปตำเนาะ แล้วก็ไอ้ใบนางรัก สำหรับไอ้ตะไคร้นี่เราก็จะเอาไปทุบๆ เนาะ ทุบๆ แล้วก็เอามาใส่ครกนี่ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราไปตำพริกกันก่อนเนาะ เนี่ย ก่อนอื่นเราก็ตำพริกก่อน พริกก็ไม่ต้องแหลกมากดอก เอาแค่บุบๆ ก็พอ ก็ใส่หอมกระเทียม ลงไปตำด้วยกัน โอ้ย กระเด็นกระดอนหมดแหละ เอามือโป๊กไว้ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา พอละ ประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไปปรุงกับปลาซิวเนาะ พริกก็ตำแหลกแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กับไอ้ปลาซิว จะเผ็ดไหมนี่ แดงๆ จ่อยๆ นี่ แล้วก็จะปรุงผงชูรส ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าส้มตำนี่แหละ เรามีแค่นี้ก็ใส่อย่างนี้เลยเนาะ ใส่หมดเลย หมดพอดีเลยน้ำปลาร้า จะเค็มไหมอะ ถ้าใส่เกลืออีก อันนี้ใส่ใบตะไคร้ ใส่ไปนี่แหละ นี่มันมีแมงเหมี่ยงด้วยนะนี่ นี่แมงเหมี่ยง จักนี่ มีแมงเหมี่ยงด้วยตัวหนึ่ง มันจะขมไหมฮึ ปลาซิวแต่มันไข่อยู่นะ ไข่ คนให้เข้า ให้พวกเครื่องปรุงเราละลายเนาะ เราก็ใส่อันนี้ไป ใบนางรัก ใส่ไปหลายๆ จะได้หอมๆ มีแต่ใบนางรัก ไม่มีผักชีลาวเนาะ ผักชีลาวน่ะ ไม่ได้ไปตลาด หายากดิช่วงนี้ เองก็จะห่อกับใบตอง แล้วก็เอาไปปิ้ง ปิ้งกับเตาไฟน่ะ เอาไปย่าง ตะบ้านเรียกปิ้งเนาะ เราก็จะห่อ แล้วก็เองก็จะเอามาห่อเนาะ ห่อกับใบตอง จะไปปิ้ง ต้องหนามากหรอก จะได้สุกง่ายๆ ห่อแบบนี้ ใส่ในนี้ดู ใบนางรัก ใส่หลายๆ ให้หอมๆ พับ พับแบบนี้ แล้วก็เอาไปปิ้งเนาะ ปิ้งมันก็จะมีไอ้นี่เด้อ ไม้ปิ้งนี่ ไม้ปิ้ง ทำแบบนี้ ดู ประมาณสี่ห่อนี่แหละ ใบนางรัก เองก็ไปวางขวมอย่างงี้แหละ ขวมก็ตะ ไอ้ตะปิ้งน่ะ ปิ้งให้หมดเลย ได้ประมาณสี่ห่อเอง สี่ห่อน้อยๆ ไม่มากเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวมาดูตอนเอาไปปิ้งเลยเนาะ ไฟก็ก่อไว้แล้วแหละ นี่ห่อได้ประมาณสี่ห่อ เดี๋ยวเองเอานำไปปิ้งกันเนาะ ปิ้งเตาถ่านจะได้หอมๆ เดี๋ยวไปปิ้งกันเนาะ เตาเราก่อไฟแล้วนี่ ไฟพอดีแล้วแหละ ไม่แรงแล้วก็ไม่อ่อนมาก ไม่แรงมากนี่ แล้วก็เอามาปิ้งเนาะ ปิ้งจนกว่าจะสุกแหละ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนใกล้จะสุกนั่นแหละ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ปิ้งไปเรื่อยๆ นะ ใจเย็นๆ จะได้หอมๆ หอมใบตอง หอมกลิ่นไอ้นี่ ไฟไหม้ใบตองนะหอมเลย เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนใกล้จะสุกเลยเนาะ นี่ขนาดไอ้นี่น่ะ หอมหอมใบตอง หอมใบตองเนี่ยนี่ พลิกได้ทีหนึ่งแล้ว อันนี้ไฟมันจะแรงเนาะ เองเอาถ่านมาวางตรงนี้เนาะ ไอ้กระแตงเรามันติดโพด นี่เนาะ มาวางแบบนี้ จะได้สูงๆ จะได้ไม่ไหม้ ค่อยจะหลุดเด้ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนเราปิ้งสุกเลยเนาะ ตอนนี้เราก็จะปิ้งไปเรื่อยๆ แหละ ดูอีกทีตอนสุก นี่เนาะ ไอ้หมกเราก็สุกแล้วแหละเนาะ นี่แห้งแล้วนี่ หอมหอมเนี่ย ตอนย่างน่ะหอม หอมใบตอง เดี๋ยวมาแกะดูเนาะว่ามันจะเป็นหน้าตาจะเป็นยังไง รอยมัดไว้เด้นี่ เดี๋ยวมาแกะดูเนาะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงดู แห้งดีจัดว่ะ ใบตอง ชิมดู อร่อยเลย หอม ชิม อร่อย กินจะไหม้เลย เผลอแป๊บเดียว แล้วก็พอดีแหละ อุ้ย ร้อน หอม อร่อย กินละ กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้ ไม่ขมดอก เพราะว่าปลาถึงตัวน้อยก็ไข่เด้นี่ นี่ ดูว่า ปลาซิว ถึงตัวน้อยก็ไข่เนี่ย ได้กินไข่ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม ให้ฉันนะเด้อ อย่าลืมไปทำแล้วเนี่ย เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนนี่ใกล้จะไอ้นั่นแล้วนี่ ปลาลงแล้วเด้ หน้านา หมกไปกินนา ไปกินข้าวนา ขอบคุณจ้า